เมื่อแก๊งปลากัดแพ้พี่โอนาโม สามหนึ่ง เกมแรกไป เกมนี้เขามาท้าพี่โอนาโมแก้แค้น เกมที่สองจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปรับชมกันในเกมเลยนะครับ ไปกันเลย
ธันวามาหน่อยครับ <laughs> เกมนี้เขาขอแก้นะ
ไอวิว
คือผมคือคือคือผมให้เกมสุดท้ายนะ โอเคไหม
ได้ครับ
เกมสุดท้ายนะ ผมไม่อ่อนให้นะ
ทีนี้พวกผมได้ท้าพี่โอนะครับ ถ้าพวกผมชนะ
อ่ะให้ผมทำอะไร
อ้าวพี่โอไม่เชิญมาแล้ว
เอาอะไรดี ถ้าพี่โอแพ้เรา
เหมือนเราเลยเอาเหมือนเราเลย
ได้
โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็เป็นเกมที่สองนะครับ คือเขาไม่ยอมแพ้ผมแล้วเขาก็ท้าผมเหมือนเดิมถ้าผมแพ้ ผมจะได้ทำหน้าเหมือนเขานะครับ หน้าขาวแล้วก็ปากแดงนะ คุณพร้อมไหมยัง
พร้อมครับ
<laughs> อยากแพ้ว่ะ
แพ้ อ่าได้คุณพูดเองนะครับ โอนามงโอนาเมวเนี่ย
ร่วงหนึ่ง
เฮ้ย
อย่าให้ผมได้จับดีเสือก็พอ
ฮะ รู้ได้ไง
อยู่หลังกำแพง มาอย่าให้มันได้
ขออนุญาตจริงจังนะคนดู
เนี่ย แล้วโดน
คนดูมันเอาจริงว่ะ รอบนี้มันมาดุมันวางแผนมาใหม่ว่ะ
พวกผมเป็นปลาดุก
เฮ้ยอะไรอัดตัวเอ้ย
ผสมค่ะผสม
มีคลิปไหม
มีครับ
อัดได้ไหม
อ่านไว้ครับ
โอเค
ไอ้หลังเสื้อกูเพี้ยน
ทัน โอ้มีคนไปจุ๊บไอ้ทันมาเนาะไอ้ทันมามีผู้
ล่วงหนึ่ง
ทำกูเพื่ออะไรเพื่อ
สาว น้องปันปันแน่ๆเลย
อืม ไม่เราไม่
เฮ้ย
ล่วงหนึ่งแล้วคนดู มีตัวแตกตัวแตกตัวแตก ตัวแตกคนดูตัวแตกไม่ไหว ล่วงสอง
พี่โอเปิดโปร
ล่วงสาม ล่วงสาม
เฮ้ย
พี่โอเปิดโปรเห็นไหมบอกแล้วพี่โอเปิดโปร
มันใช่ไหมวะ
เห็นไหม
แน่เหลี่ยมผมจะเหลี่ยมผมโดนผมเหลี่ยมเด้ โดนเหลี่ยมผมหน่อยโดนเหลี่ยมผมหน่อย หลังจะเหลี่ยมใครไม่เหลี่ยมมันเหลี่ยมโอนาโมงอะ ล่วงหลัง ล่วงทัน
เฮ้ย
ล่วงทัน
ทัน
ล่วง
ทัน อย่าโดนพี่โอดิ เว้ย
หุ้ย
เฮ้ยแดงนะ
แดงอะไรไม่เข้าสักทีน่าจะมีเกาะแบ่งเลย
ล่วง
ตอนนี้พี่โออยู่
แดง
เฮ้ยอะไรอะจูบได้ไงอะ
เป็นไงครับเป็นไงลูกน้องผม
ไอ้สีเขียวมันโหดจังวะไอ้ปิวอะ
เอ้ยขึ้นข้างบนเพื่ออะไรอ่ะ
โอ้
ลองหนึ่ง
เอ้ยมันมีการเล่นด้านบนอย่างนี้เหรอ
อุ้ยตัวแตกตัวแตกตัวแตก
เออเล่นด้านบนระวังไว้
อะไรผมเพิ่งวิ่งลงมาเมื่อกี้
คนนะครับคุณเลื้อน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 
ไม่เหลือนอะไรหรอกบ้าบอ
เลื้อนนะครับเลื้อนผมมีวิดีโอครับ
ขึ้นแล้ว
มันชนะไปทำไงวะ
ล่วง
เจ็ดเก้าแล้ว
แดง
แดง แดง
อุ้ยอะไรอะตัวเฮ้ยอะไรอะ
ไม่
แดง
แดง
แดงครับ
ไม่ไม่ไม่
แดง
แดงตอนไหนอะ
ผสมครับ
แดงครับ
โอ้ อะไรก็ดูเล่นแต่ตัวผมมาวิ่งแต่หัว
แดงคือขึ้นสังหาร
คนดูฝากกดไลค์เป็นกำลังใจพี่โอเดโมหน่อยนะเว้ย
โอนาโมยิ่งโหดอยู่
โอ้ดูดิมันเล่นตัวเลยคนดู
อัดตัวอะไรรู้จัก
สังหาร
รู้จักเขาว่าผสมไหม
คนเราก็มีพลาดกันได้
ดูตะกอนนี่แหละเขาอัดตัวเป็นสามวินเลยอ่ะ
คุณยังไงคุณต้องเหมือนเดิม
ล่วง
เฮ้ย โอ้เน็ตกระตุก
ล่วง
โอนาโมที่เธอชอบมันมามอบตัวให้หลังยิ้มนะ คุณโหดเหรอครับโอนาแมว
หัวเดียวคนดู
ใช่
นี่ไง
โอ้ย
ถ้าเขาไม่อัดตัวเขาสู้ผมไม่ได้หรอกครับ
อะไรนะ
พวกผมหมาดุนะครับ
เฮ้ยตัวแตกเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
สวัสดีครับ
หลังไอ้ว่าออกหน่อยหลังหลังไอ้ว่าออกหน่อยหลังไอ้ว่าออกหน่อยเออ ก็ดูนัวมากก็ดูนัวมากนัวมาก แดง โอ้อะไรวะ
แดง
ตัว
ยิงหัว
แดงครับ
ยิงหัว
เล่นนะคร
ยิงหัวั
บ
ตัวอะไรตัวอะไร
หลอกลวงผู้บริโภค โอ้ย ถ้าคุณบิดคุณโดนหนักกว่าเดิมนะครับ
ถอยถอยเพื่ออะไรอ่ะ เตะแถมพังออกมาก็พัง
เฮ้ยผมลืมซื้อหมวกก่อนผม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 ขอได้ไหม ไม่ไม่ผมลืมซื้อเกาะกับซื้อหมวกอ่ะ
คุณปื้อ
คนดูผมลืมอ่ะ
ไปเอาในศพผมดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่ะน่ะ
นี่มานั่งทำอะไรวะผมขอเอาเอาเอาเกาะไอ้หลังก่อน ดูผมพลาดว่ะผมลืมซื้อ เลือก
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เหลือทันคนเดียวเหลือทันคนเดียวเราไหวเราไหวเราไหว
ไหวได้ครับธันวาสองแสนสี่สาม
มาดิเหลือทันคนเดียว
ธันวาพี่โอดักธันวาพี่โอดัก
อุ้ย
แดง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 
เอ้
หมวกหาย หมวกหายเกาะหายหายหมดทุกอย่างเลย ผสมไง
เห็นหัวใครแบบปะ ของคนเดียวเปล่า
มาดิครับ คุณมาดิครับ
ดูดูตัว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 เอ้ยตัวเอ้ย โอ้ตัวตาย
แอะหัว
หัวแตกหัวแตก
หัวครับหัวครับหัว
หัว
หัวแตก
หัวหัว
หัวเหรอ
หัว หัว
เฮ้ย โป้ พี่โอเล่นโป้ ผมโดดมาผมโดนเม็ดเดียวเลย ธันวาเนาะ
เฮ้ยปู
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้
เฮ้ยอะไรมันโหดจังวะ
รู้ละเมื่อกี้มันพี่โอไปทำอะไร น่าจะรู้แล้วแหละพี่โอทำไมไปออก
พันมาคนดังเหรอ
ธันวาตัวคมไง มกรา ธันวาคมมกราคม โอ้ยบวกหาย
แดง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 คนดูแดง
การยิงนะไม่มีการยิงนะ
โอ้ย
เม็ดเดียว
เห็นอยู่ผสมเห็นอยู่
สังหารครับ
ผสมผสม
ผสม
สังหาร
มันผสมมัน
อันนี้ไม่นับนะอันนี้ไม่นับ
คุณเห็นไหม คุณเห็นไหมผสมเขาปิดไอ้ว่าไม่มิดถูกไหมอ่า
อัดเป็นตัว
เอากดค้างอ่ะกดค้าง
ดาวหนึ่ง ดาวสอง
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
แย่แน่ๆแหละ
เมื่อกี้เดินหันหลังทำไมโดนวะ
เหลือไอ้ทันคนเดียวเว้ยมาดิไอ้ทัน ผมจะแพ้ได้ไงวะเด็กป .สี่ อ่ะ
โอ้ยตายวงตายวง
เด็กป .สี่ แล้วจะแพ้ผม เด็กป .สี่ แล้วจะแพ้ผม
ไปไป
แดง
เออเกลียน
เด็กอะไร
เกลียน
ไม่มันปิดไม่มิดมันปิดไม่มิด
ไม่ดักวงเลย
เอาไอ้อยากบอกเลยทำไม ตาให้ลงดิวิญญาให้ลงดิอย่างหน้าขาวปากแดง
จ้า
มาดิ เฮ้ย ใครสอนเล่นด้านในครับ ล่วง ล่วง
โดนได้ไงวะ
ล่วง
เฮ้ยตัว
ตัวอะไรหัวหัวหัว
เกาะแตกครับ
แดงดูกระต่ายลองดูเลยครับไม่ใช่ผมมันขึ้นหัวครับ หัวไหมหัวไหม
สังหารครับ
ไม่ไม่มันขึ้นผสมมันขึ้นผสมเดี๋ยวมีในในสตรีมก็มีให้ดูครับผม
สีฟ้าจะขึ้นมีสะสมไหม
ไหนมึงปิดอย่างเงี้ยมึงจะโดนเจียนไหมเนี่ย
<laughs>
ฮะ เนี่ยปิดอย่างเงี้ยมันโดนไหม
โดน
ใครทำไม่มีหรอก
คุณไงทำ
นี่ อีกสองวินครับท่านผู้ชมใครคิดว่าพี่โอโนโมทำได้คอมเมนต์ด้านล่างแล้วกดไลค์ผมคนละหนึ่งไลค์
พวกโดน
มาดิ
โอ้ไม่แปลกใจแล้วทำไมถึงชนะเนี่ย
อะไรครับผมไม่ได้เปิดครับ
หาซื้อที่ไหน
เฮ้ยโดนเลยเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยน่ะ น่ะ
น่าเห็นไหม
โดนได้ไง
ไม่น่าใช่แล้ว
มันยิงทะลุ
ไม่น่าใช่แล้ว
มันยิงทะลุเลยนะ
ว้ายว้ายว้ายมันเหยียบตายหมดแล้วนะ
เฮ้ย ไม่โดนได้ไงวะ
เฮ้ย
เออชุบไปชุบไปชุบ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 ตัวแตกตัวแตกตัวแตกชุบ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 
โอ้
แล้วก็ชุบสิ
เฮ้ยชุบไม่ได้ชุบไม่ได้
โอ้เฮ้ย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 
ชุบดิชุบดิชุบดิ
ชุบไม่ได้
อ๋ออ๋อไม่ได้เหรออ๋อโดดโดดโดด
ได้คุณจำไว้
อ๋อมันก็ชุบไปแล้วก็ใส่ชุบแล้วไงก็วงมันมาพอดี
ก็คุณจำไว้ก็แค่นี้แหละ
ไอ้ไอ้มันออกหน้าต่างไม่ได้วะ
อ๋ออ๋อไม่ดีคุณต้องไปในบ้านทำไม
เล่น Free Fire ไม่เป็น
เฮ้ยคือมันล่อให้ผมขำมาผมจะแพ้แล้วเนี่ย
ออกแล้วอย่างต่างทาง
เฮ้ยตายแล้วตายแล้วกูตายแน่ๆแหละ
เปิดเป็นแต่ประตูเปิดหน้าต่างไม่เป็น
เฮ้ยตายวงนะ
เอ อ
เอาไว้พี่กูตาย
ไหนเนี่ย
ทันวะเปิดประตูดิทันวะ
โยขึ้นเอ้ยเอ้ยกูอยู่ตรงนี้
ทันเข้าประตูไปไม่ทัน
ไม่ไม่รู้
เฮ้ย
ล่วงหนึ่ง
โดนได้ไง ไม่ใช่แล้ว
หน้าขาวอีกแล้ว
เหลือไอ้หลังกับพันวาก็ดูตอนเนี้ย วิตัวแตก
หลังเอาที่หลัง
แดง แดง มาเลยเฮ้ย เฮ้ยเวอร์เกิน เฮ้ย เอ้า
มาฟิว
ใครจะเป็นคนแรกครับ
ของของฟิวก่อนก็ได้ครับ
มาครับคุณปิวนี่ครับยื่นหน้ามาเนาะมองกล้องเนาะ โอเค โอ นะ โม อ่าอันนี้โอนาโมนะครับอ่ะหลังมา
ตาตาผม
มามานะครับผมดูนะไอ้นี่ของไอ้นี่ สระโอ งองู ไม่เอก นี่เนี่ย เฮ้ยอย่าเพิ่งครับ
พอแล้วพอแล้ว
นิดเดียวครับ เอามองกล้องหน่อย คนดูครับอ่านหน่อยครับ
โง่ ไอ้โง่
เอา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 ไอ้ตบเขาทำไมขอโทษอย่างนี้ พูด
ขอโทษ
ขอโทษครับ
ขอโทษครับ
อันนี้ผมว่าต้องเป็นโจ๊กเกอร์นะครับคนดู นี่ยิ้มงูปากครับงูปากเออ เคลียร์ครับผม อันนี้ต้องคิ้วยักษ์ครับไอเนี่ยสักยัน
โอ้
ไหนคุณลองยืนเรียงกันสามคนหน่อยครับ อ่าคุณดูครับนี่คือกฎกฎของคนแพ้นะครับ เท่ไหมครับ
ไม่
ไม่ครับ
คุณไปโชว์อะไรครับ
โดน
มีอะไรอยากจะบอกคนดูไหมครับคุณพูดใส่ไมค์เลยทีละคนแบบอย่าปลุกผมขึ้นมาอีกทีหลัง
เดี๋ยวผมมาแก้ครับโอนาแมว
ตึงๆก็จะมาดึงใหม่นะครับ
มีอะไรพูดไหมครับหลัง
ไอ้ดังวันหลังจะเปิดโปรนะครับ
อะไร